ตอนนี้ NiKy MineWer อยู่บนรถไฟนะฮะ นั่งรถไฟจากสถานีไพเออร์ นี่ รถไฟ นี่มีกล่องอะไรเต็มเลยนะฮะ เราไปไม่ได้หรอ นี่เป็นอะไร คือนิกกี้มาสำรวจเส้นทางนะฮะ โอ้ มีชั้นบนมีที่นั่งด้วย โอ้ อันนี้คืออะไร เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้นะฮะ รถไฟสายฮอกวอตส์หรือเปล่า ไหนลองนั่งสิ ลองนั่งสิจ๊ะ อืม นั่งไม่เป็นเลย โอ้ ขับผ่านทะเลทรายเลย เป็นทะเลทรายนะฮะ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ อันนี้มานั่งรถไฟนะฮะ อ๋อ นี่ไง แล้วก็กำลังขยื่นขยื่นขยื่นมานะฮะ อ่ะ ให้ดูแมป ตอนนี้ NiKy MineWer เนี่ย เจอสนามบินแล้วนะฮะ สนามบินอยู่ตรงแถวนี้นะ ไม่รู้รถไฟจะพาไปไหนเนี่ย แล้วก็เจอร้านซูเปอร์มาร์เก็ตที่สามารถซื้อน้ำซื้ออาหารได้แล้วนะฮะ อยู่แถวนี้นะ อืม สบายเลยค่ะ กลับ ขามานี่เดินสำรวจมาเรื่อยเลยนะ ไม่ได้เอารถยนต์มานะฮะ รถไฟกำลังเคลื่อนตัวนะ คงจะไปจอดที่สถานี เอ็นซิตี้แน่นอน แบตจะหมด ดีจังเลยนั่งรถไฟ โอ้โห วิวสวยงามจ้ะ เฮ้ย มีกวางด้วย เห็นไหม เห็นไหม มันแถวไหนนะ นี่แถวนี้มีกวางแฮะ ดูต่อสิ ดูวิวต่อสิ แหม ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะฮะ ว้า มีกวาง เรามาล่ากวางไหม แถวนี้นะมีกวาง เอ้า อ๋อ ทางรถไฟนี่มันตัดผ่านทุ่งนี่ ดีงามแท้ ดีจริงๆเลยเราได้เห็นวิว สองข้างทางนะฮะ ไปดูวิวมุมอื่นบ้างไหม มองไม่ค่อยเห็นนะ อยู่ชั้นล่างดีกว่า มองเห็นง่ายกว่า ดูดู ถึงไหนแล้วเนี่ย อืม มาใกล้ในเมืองแล้วนะ โอ้ วิวสวยงามจริงๆ วิวต้นมะพร้าว จะถึงแล้ว โอ้โห สะดวกจริงนะนั่งรถไฟเนี่ย ใกล้สถานีเราแล้ว อุ้ย เราได้เห็นกวางนะฮะ เราไปล่ากวางได้เลย รถจะหยุดเหรอ ถึงแล้ว โอ้โห ขอบคุณมากนะที่มาส่งอ่ะ โอ้โห ถึงแล้ว ถึงแล้ว อ่ะ มาทุกคน ตัดมาที่นี่นะฮะ นิกกี้มาเจอกับ คล้ายๆบิ๊กซีอ่ะ เป็นห้างสรรพสินค้านะฮะ อยู่บริเวณนี้ นี่ บริเวณนี้นะ อ่ะ เรียนแบบให้ดูใกล้ๆ อยู่บริเวณนี้เลย ซึ่งที่นี่นะ สะดวกมากมายเลย คือมันมีร้านขายพวกของกินอะ เข้าไปสิจ๊ะ นี่ ของกินมากมายเลย ดูนี่ น้ำ กาแฟกาแฟ กล้วย นี่นะฮะ สบายนะฮะ เราจะไปทำภารกิจอะไรเนี่ย ไปส่งของ เรามาซื้อน้ำที่นี่เลยนะ อ่ะ เราจะซื้อน้ำ ก็กด กดรูปมือได้เลย แล้วก็จะซื้อน้ำ ขวดละ ขวดละเก้าบาทน่ะ ขวดละเก้าบาท อ่ะ สมมติว่าซื้อสี่ขวด สามสิบหก นี่ แต่ตอนนี้NiKy MineWer ค่อนข้างจะมีน้ำเยอะมากนะ เราสามารถมาซื้ออาหงอาหาร ตุนไม่ได้เลย อ่ะ สมมุติว่าซื้ออาหาร ปุ๊บกระป๋องละยี่สิบเก้า ซื้อสักหนึ่งกระป๋องแล้วกัน อ่ะ เป็นสิบกระป๋อง NiKy MineWer ตุนอาหารไม่เยอะนะฮะ สบายเลยนะ กงกล้วยอะไรก็ ก็ซื้อได้เลยนะ ส่วนกาแฟเนี่ยก็จะเติมพลังงานตัวสายฟ้านะฮะ แต่ปกตินิกกี้ไม่กินอะ NiKy MineWer ใช้แบบวิธีออกจากเกมไปเลย เดี๋ยว NiKy MineWer จะพาไปสนามบินนะ เปิดแมปให้ดู นี่นะฮะ สนามบิน อยู่บริเวณตรงนี้อ่ะ เออ เอาของไปส่งได้เลย เราต้องไปขนของมาก่อนนะ ป้า เดี๋ยวเราไปขนของดีกว่า เพื่อไปสนามบิน